สวัสดีค่ะ ลูกๆ วันนี้มาพบกับครูเพนในวิชาภาษาไทยนะลูกนะ วันนี้คุณครูขอลงในสมุดนะลูกนะ เพื่อที่จะฝึกซ้อมในการอ่านออกเสียงเป็นคำนะคะ มาดูนะคะ ลูกก็ให้ลูกเขียนคำลงในสมุดตามครูเพนนะลูกนะ วันนี้วันอังคารที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พศสองห้าสี่หก ศูนย์ถึงเก้า ไม่ต้องเขียนนะลูกนะ เพราะว่าถ้าเขียน ศูนย์ถึงเก้า เราจะเขียนคำทั้ง ยี่สิบ คำ ไม่ ไม่ครบนะลูกนะ เอาแค่หน้าเดียว คำสั่งคือให้นักเรียนอ่านออกเสียงเป็นคำ ไม่ให้สะกดนะลูกนะ สะกดได้คือสะกดในใจนะคะ เมื่อลูกอ่านออกเสียงแล้ว ให้อ่านส่งคลิปคุณครูเพนด้วยว่านักเรียนจะอ่านออกได้กี่คำ แต่ก่อนอื่น คุณครูจะพาซ้อมอ่านก่อนลูก อ่าคำที่หนึ่ง อ่านตามครูเพนนะลูกนะ มะลิ มะลิ คำที่สอง กาแฟ กาแฟ คำที่สาม แตงโม แตงโม คำที่สี่ นิทาน นิทาน คำที่ห้า หัวใจ หัวใจ คำที่หก เวลา เวลา คำที่เจ็ด ตะกร้า ตะกร้า คำที่แปด สับปะรด สับปะรด คำที่เก้า เจกัน เจกัน คำที่สิบ ปลูกผัก ปลูกผัก คำที่สิบเอ็ด ถุงมือ ถุงมือ คำที่สิบสอง ชมพู่ ชมพู่ คำที่สิบสาม จระเข้ จระเข้ สิบสี่ พูดคุย พูดคุย สิบห้า ทำงาน ทำงาน สิบหก กางเกง กางเกง สิบเจ็ด โยเย โยเย สิบแปด สะพาน สะพาน สิบเก้า ผ้าไหม ผ้าไหม และยี่สิบโรงเรียน โรงเรียน นะลูกนะยี่สิบไอ้ยี่สิบคำนี้โทษนะคะยี่สิบคำนี้ ให้ลูก อ่านเป็นคำนะคะ ส่งคลิปไปครูเพนดูด้วยว่าอ่านได้จริงไหม ซ้อมอ่านก่อนลูก อ่าน ไม่ต้องแจกลูกคำนะลูกนะ มะลิ กาแฟ แตงโม นิทาน หัวใจ เวลา ตะกร้า สับปะรด แจกัน ปลูกผัก ถุงมือ ชมพู่ จระเข้ พูดคุย ทำงาน กางเกง โยเย สะพาน ผ้าไหม โรงเรียน ใครอ่านยี่สิบคำนี้ เอาไปเลยยี่สิบเต็มนะลูกนะ อันนี้คือฝึกคุณครูจะให้คำมาฝึกอ่านนะลูกนะ อ่านเป็นคำ นะคะ เพราะว่า ถ้าเราอ่านเป็นคำไม่ได้ เราก็ไม่สามารถอ่านเป็นประโยคได้นะลูกนะ ให้ฝึกนักเรียนไม่ต้องซีเรียสฝึกอ่านก่อนลูกผ่านตาบ่อยๆลูกก็คงอ่านได้นะลูกนะ ฝึกอ่านยี่สิบคำนะลูกนะ ส่งคลิปให้ครูเพนดูด้วยนะลูกนะ อยากดูว่าลูกอ่านได้ไหม นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ